จั่งซั้นแหล้วคันแม่บอกแม่สอนก็มีแต่สิฆ่าสิตีบักหลาบ่ย้านตกนรกบ่
ตกก็ตกตั่ว บ่ย้านดอก
มาเอาเงินแม่คืนมาแม่บ่ให้เอาคืนมา
บ่ บ่ ข้อยสิไปกินเหล้า
เอาคืนมาเอาคืนมาเอาเงินแม่คืนมา
ปล่อย โอ๊ย อย่าไปกินเหล้า
เอาคืนมาเงินแม่เอาคืนมา
อย่ามาจับ โอ๊ย
เอาคืนมา
ยาย ยายแต๋ว
เอ้าไม่หยังเหรอพิมพ์
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยบ่เฮ็ดหยังล่ะนั่งเล่นอยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้เก็บผักไปขายคือเก่าแล้วบ่ยาย ข้อยคือบ่เห็น
บ่ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้ข้อยเจ็บข้อยปวดหลายข้อยปวดหลังปวดเอว
อืมแล้วเจ้าปวดหลายติยาย
ปวดหลายอยู่จนว่าข้อยไปเก็บผักเก็บมีไปขายบ่ได้พู้นล่ะเดี๋ยวนี้
อืม พอดีเลย ข้อยมียาสมุนไพรตัวหนึ่ง มันช่วยบรรเทาอาการปวดพวกนี้ได้ ปวดนำหลัง นำแขน นำขาอิหยังพวกเนี้ย
ยาอิหยังอะล่ะ
ยาสมุนไพรมังกรดำ ข้อยไปซื้อมาเมื่อกี้นี่กับตัวแทนขายเขา เนี่ยแต่ก่อนข้อยก็ปวดหัวเข่า ข้อยดีขึ้นแล้วเดะเดี๋ยวนี้ข้อยบ่เจ็บคือเก่าแล้ว ข้อยกินแล้วมันดีแม่นบ่ ข้อยก็เลยเอาให้แม่ข้อยกินนำ แม่ข้อยก็ปวดคือเจ้านี่ล่ะ จ่มปวดหลังปวดเอวปวดขาอิหยังของเลาก็บ่รู้ ตอนเนี้ยเลาเซาแล้วเดะ บ่จ่มคือเก่าแล้ว
มันดีปานนั้นติล่ะล่ะ
แม่น
มันแพงบ่ล่ะ
กระปุกละห้าร้อยเก้าสิบบาทยาย
อุ้ยยายบ่มีเงินซื้อนำตัวกินดอกมันแพงยายบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ก็ไปขายผักขายมีบ่ได้บ่มีเงินสิซื้อกินดอก
เอาจั่งซี้ก็ได้ยาย ข้อยซื้อมาสามกระปุกพู้นน่ะ เจ้านำข้อยไปกินก่อน มีเงินยามใดเจ้าจั่งเอาให้ข้อยก็ได้ เอา
โอ้ยยายคือเกรงใจแท้ดูล่ะยายบ่มีเงิน
อืม บ่เป็นหยังดอกยาย เอาไปกินโลดเอา เจ้าสิได้เซาเจ็บเซาปวด มียามใดค่อยให้ข้อยก็ได้ บ่ยากบ่ยาก
จั่งซั้นก็ได้ติ
จ้า
ก็ซั้นคันยายกินดีขึ้นยายเก็บผักไปขายได้เงินยายสิฟ้าวเอาไปให้เด้อ
จ้า บ่เป็นหยังดอกยาย มียามใดค่อยให้ข้อยก็ได้ คันซั้นข้อยเมือเรือนข้อยก่อนเด้อ
จ้าขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า
ที่มาปันยาดีๆให้ยายกินถ้ายายขายผักได้ยายจะฟ้าวเอาเงินไปให้เลย
จ้า จ้า
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ แม่หยังลูกเหนียวอย่ามาอยากกินน้ำเถอะ
แม่ เอาเงินให้ข่อยแหน่ร้อยหนึ่งข่อยไปซื้อเหล้า
แม่สิเอาเงินมาแต่ไสแม่ก็ยังให้บักหลาไปแล้วเด้มื้อเช้านี่ แม่ก็บ่มี แม่บ่ได้ไปขายผักขายบีสิเอาเงินมาแต่ไส
เจ้าอย่ามาตัวข่อยหลาย
บ่ได้ตัวแม่บ่มี
ออกมา
บ่มีลูกบ่มี แม่บ่ได้ไปขายผักขายมีแม่สิเอามาแต่ไส
แล้วนี่แม่นี่หยัง เจ้าตัวข่อยบ่
แม่มีอยู่เท่านั้นเอามา
บ่ซ้ำนี่ข่อยสิเอาคือเก่า
แม่มาแม่เอาไปถ้าไปใส่หนี้ค่ายาเพิ่น
บ่ บ่ข่อยสิเอา
เอามา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ข้าวหน้าข้าวหลังอย่ามาเถียงอย่ามาต่อปากต่อคำกับข่อย ให้ฟ้าวเอาให้ข่อย คันเจ้าบ่อยากเจ็บโตนะ
แม่บ่มี
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ
แม่มีอยู่เท่านั้น
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภู
ยาย เจ้าเป็นจั่งใดแหน่ กินยามังกรดำแล้วนั่นน่ะ เจ้าเซาปวดหลังปวดแอวบ่
อ๋อ เศร้าอยู่ ถือว่ามันดีขึ้นหลายเลยเดี๋ยวนี้ยายเศร้าเจ็บเศร้าปวดแล้ว กำลังสิเฮ็ดเวียกได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามันดีขึ้นหลายอยู่ แต่ว่ายายบ่ทันมีเงินให้เจ้าเด้อ
บ่เป็นหยังยาย มียามใดเจ้าจั่งเอาให้ข้อยก็ได้
โอ้ยซะแม่นดีคัก ขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวยายขอเฮ็ดเวียกจัก สองสามมื้อคันยายได้เงินยายสิเอาไปให้ดอกเด้อ
จ้า เออ ยาย ว่าแต่ ลูกชายเจ้าไปไสนี่คือบ่เห็นเฮ็ดมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังช่วยเจ้าจักเทื่อ
อ๋อ มันบอกข้อยมันว่ามันสิออกไป หาสมัครงาน เดี๋ยวมันก็คือสิกลับมาติ
อืม จ้า
โอ้ สมาฮ้อนแท้น้อ ขายของก็บ่ขาด มาฮ้อนแท้น้อ
แม่ ขอให้แม่
บ่มีดอก
เจ้าสิบ่มีได้จั่งใด เจ้าหัวมาแตะขายผักกันนะ
บ่มีดอกมีอยู่นี่น้อยๆแม่สิเอาไว้ถ้าไปใช้หนี้เพิ่น
โอ้ยก็จังไปหาให้เราก็ได้ดอก เอามาให้ข่อยก่อนหมู่มันมากินเหล้าเนี่ย
บ่ บักหลาอยากได้เงินคือบ่ไปหาเฮ็ดงานเอา
เจ้าอย่ามาสอนข่อยเด้อ ข่อยอยากเฮ็ดข่อยสิไปเฮ็ดเองดอกงานนั่นน่ะ เอาเงินมาให้ข่อยก่อนเร็วๆ
บ่บ่ บ่ให้แม่จะไว้ถ้าไปใช้หนี้เพิ่น
โอ้ยยายห่านี่แหม
บ่ บ่ให้ บ่ให้ บ่บ่ให้บ่ให้แม่จะไว้ถ้าใช้หนี้เพิ่น
บักแท้มึงเฮ็ดอีหยังแม่มึงนี่ ยายจะเป็นจังไดแน่ บักแท้มึงตบแม่มึงติ
แม่นแล้วเป็นหยัง
มึงคือเฮ็ดจังซี่บักลูกทรพี นี่แม่มึงเด้อ
ก็แม่ข่อยไง ข่อยเสียจั่งใดก็รอก็ได้ เจ้าสิมาเสือกหยังนำ
กูบ่เสือกบ่ได้แล้วมึงทำลายร่างกายแม่มึงขนาดเนี่ยกูสิโทรแจ้งตำรวจมาจับมึงเข้าคุก
นะพิมพ์บ่ต้องแจ้งตำรวจมาจับมันดอก ไป เฝ้าไป
ไปฝ้าวก่อนเด้อ
มึงคิดว่ากูสิย้านมึงซั่นบ่ ยาย เจ้าคือบ่แจ้งตำรวจมาจับมัน เจ้าคือปล่อยให้มันมาตีมาฆ่าเจ้าคักแน่แท้
สร้างเถอะนะพิมพ์ มันสิดีสิซัวมันก็ลูกของยายคือเก่าล่ะ อย่าแจ้งตำรวจมาจับมันเถอะ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ
ยายก็เจ็บย้อนมันมาหลายเทื่อแล้วล่ะ
อยู่ไสวะ เสี่ยงไว้ไสวะ เอ้า มีเงินตั้งว่าบักหลาย บัดเวลากูถามว่าบ่มี นี่ห่านี่
เอ้าบักลาลักเงินแม่ติน่ะ
บ่ได้ล่ะ
เอ้าแล้วก็แม่นหยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อน่ะ
เจ้าตัวข่อยบ่ มีเงินต้องว่าบักหลายเวลาข่อยถามว่าบ่มีบ่มี
เงินก้อนนั้นน่ะแม่สิเก็บไว้ถ้าจ่ายค่ายาเพิ่นแม่ซื้อยาบ่ทันได้จ่ายเงิน
สิไปกินยาเฮ็ดหยังเปลืองเงิน ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายดอก ข่อยว่าเก็บไว้กินเหล้าดีกว่าอีก
เอ้าคันบักหลาอยากได้เงินซื้อเหล้าบักหลาไปหยังคือบ่ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการสิมาลักเงินแม่เฮ็ดหยัง
ข่อยขอส่ำนี้มันสิตายติมันยากปานนั้นเลยติ
ก็บ่ยากล่ะแต่ว่าบักหลาไปหยังคือบ่เฮ็ดโตดีคือลูกบ้านลูกเมืองเพิ่นแหน่
ข่อยเป็นจั่งซี้เจ้าสิมาหยังนำข่อย เจ้าอยากเจ็บโตบ่
จั่งซั้นแหล้วคันแม่บอกแม่สอนก็มีแต่สิฆ่าสิตีบักหลาบ่ย้านตกนรกบ่
ตกก็ตกตั่ว บ่ย้านดอก
มาเอาเงินแม่ขึ้นมาแม่บ่ให้เอาขึ้นมา
บ่ บ่ข่อยสิไปกินเหล้า
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาเงินแม่ขึ้นมา
ปล่อย โอ้ยอย่าไปกินเหล้า
เอาขึ้นมาเงินแม่เอาขึ้นมา
อย่ามาจับ โอ้ย
เอาขึ้นมา
ว่าตัว อย่ามาลองของกูอะ
ลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดเด้แม่อยู่หม้องใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หาหยังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษทุกอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด ให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่กี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วย